สวัสดีค่ะพากันกินข้าวแล้วบ่ค่ะ นี่นี่ ฝนตกบ่พี่น้อง วันที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนี้ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ผู้สูงอายุผู้เฒ่าผู้แก่ที่มีบัตรสวัสดิการเด้อค่ะ ที่เงินโบนัสจะเข้า ให้แปดร้อยบาทเนาะค่ะสำหรับผู้ที่หกสิบปีขึ้นไป ก็ถือว่าการนี้มาแจ้งข่าวให้พี่น้องได้ฮู้ ว่าเงินหยังสิได้ว่าสิได้หยังแหน่ แต่ว่าบ่แม่นว่าพอมาบอกแล้วก็มาด่าให้กันว่าให้แต่ซุมให้นั่นละจังซั่นจังซี่มันบ่เกี่ยวกัน การนี่มีหน้าที่มาบอกพี่น้องว่าเอออิหยังสิได้แหน่อิหยังเป็นประโยชน์แหน่คือคันบ่บอกก็สิพากันบ่จักอีกแต่คันเว้าแล้วก็พากันฮ้ายอีก มันละบ่เป็นตาบอกให้ฟังเลยเด้นี่แม่นบ่ล่ะ อืม มาเด้อกินข้าวค่ะ กินปลามื้อนี้ ปลาสดๆค่ะกำลังขึ้นจากน้ำใหม่ๆ <laughs> น้ำมัน <laughs> ฮ้อนๆสดแห้ง ฮ้อนฮ้อน ขึ้นจากน้ำใหม่ๆใหม่ๆค่ะ น้ำมัน <laughs>